แล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหม แก่แล้วถึงค่อยตายนะ เด็กก็ตายได้ ทารกเกิดมาก็ตายได้ วัยรุ่นก็ตายได้ เรียนไม่จบก็ตายได้ เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลย ยังประมาท เอ้ย ยังหนุ่มอยู่นะ สบายๆ ไม่มีอะไร แล้วตายแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ย มนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ย ด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ย ตายแล้วเนี่ย ลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลย นี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะ ไม่เคยฟังคำพระศาสดา ข้อมูล 2,000 กว่าปีเนี่ย โยมไม่เคยทราบแน่นอน พระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ย ท่านถามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บเนี่ย กับดินในมหาปฐพีเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่า พระผู้มีพระภาคบอกว่า นี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบว่ามากหรือน้อย น้อยคือดินปลายเล็บ มากคือดินในมหาปฐพีทั้งโลก บอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติ จุติแปลว่าตาย ตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย กลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัสครั้งที่สองบอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสครั้งที่สาม สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ลงสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี